สวัสดีครับ วันนี้ผมพาคุณมาอยู่กันที่โครงการใหม่ล่าสุดของแสนสิรินะครับอยู่ใจกลางเวสเกตเลยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็น community แห่งใหม่ของแสนสิริกันเลยนะครับเราจะเห็นว่ามีการดีไซน์คอนเซปต์ที่เป็น Modern Farmhouse ผมเชื่อเลยว่าถ้าคุณมีโอกาสได้มาดูโครงการนี้เนี่ยคุณต้องตกหลุมรักแบบที่ผมรักอย่างแน่นอนครับที่นี่คือโครงการสราญสิริเวสเกตครับเป็นโครงการบ้านเดี่ยวโครงการใหม่ ภายใต้แนวคิด Modern Farmhouse สไตล์ฝรั่งแบบอบอุ่น แล้วคุณยังได้กลิ่นอายธรรมชาติ ที่ลงตัวทั้งแบบบ้าน แล้วก็ฟังก์ชัน ให้คุณ in love กับพื้นที่ที่มีความสุขในแบบของคุณครับ โครงการตั้งอยู่ในทำเลทองเลยนะครับ ที่พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของชีวิต เชื่อมต่อทุกเส้นทางสู่ใจกลางเมือง โดยตัวโครงการเนี่ยก็อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกสามารถเข้าออกได้ 2 ช่องทางด้วยกัน จากซอยคลองบางไผ่แล้วก็ซอยคลองถนน ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกเพียงแค่ 1.6 กิโลเมตรเท่านั้นครับแล้วก็ยังใกล้สถานที่สำคัญหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งเซ็นทรัลเวสเกตอีเกียบางใหญ่ โรงเรียนชั้นนำก็มีเหมือนกันนะครับ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์เชื่อมต่อถนนสายสำคัญหลายสายเลยนะครับ แล้วก็ติดมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีด้วยแหละครับ แล้วก็ห่างจากรถไฟฟ้าสถานีคลองบางไผ่เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น เห็นไหมล่ะครับว่าจะเดินทางออกต่างจังหวัด หรือว่าเข้าเมืองก็สะดวกมากๆ ซึ่งตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปดูไฮไลท์ความพิเศษของที่นี่กันต่อครับ และจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคลับเฮาส์ขนาดใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็อลังการมากเลยด้านหลังตรงนี้นะครับเราจะเห็นนะครับว่าการดีไซน์เนี่ยเป็นดีไซน์แบบฟาร์มเฮาส์ครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นหลังคาทรงจั่วแล้วก็สูง ซึ่งต้องบอกว่าด้านในเนี่ยมีอะไรน่าสนใจอีกหลายอย่างเลยแหละครับ ด้านใน Clubhouse ครับก็เป็นดีไซน์ที่เปิดโล่งเข้ามาจะพบกับล็อบบี้สามารถทำเป็น co-working space ลมเนี่ย flow เข้าออกตลอดเลยนะครับมานั่งทำงานอ่านหนังสือก็ได้บรรยากาศผ่อนคลายสุดๆไปเลยสระว่ายน้ำก็มีขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นระบบน้ำเกลือด้วยนะครับแล้วก็เป็นสระทางยาวทำให้จะมาออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่มีสระเด็กให้พร้อม ลูกบ้านเนี่ยก็มา enjoy กันได้ อีกทั้งก็ยังมีพื้นที่ semi outdoor เปิดรับลมธรรมชาติได้อย่างเต็มปอดไปเลย มาต่อที่ชั้น 2 เราก็จะพบกับฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ทันสมัยครบครันมากๆครับทั้ง cardio แล้วก็ weight training สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของลูกบ้านทุกคนเลย อีกหนึ่งจุดของโครงการนี้ก็คือสนามหญ้าและก็สวนหย่อมใกล้คลับเฮาส์ให้ลูกบ้านมาออกกำลังกายทำกิจกรรมกันได้มากมาย หรือว่าจะพาน้องหมาเนี่ยออกมาวิ่งเล่น มีบริเวณพื้นที่ที่เป็น playground สำหรับน้องๆ หนูๆ หรือว่าเด็กๆ ด้วยแหละครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้กับแสนสิริ Backyard สวนพืชผักสำหรับทุกครอบครัว ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยก็มั่นใจอยู่แล้วกับ Lift 24 มีเจ้าหน้าที่รปภเดินตรวจตราทุกจุด แล้วก็ยังมี CCTV ครอบคลุมทั่วโครงการ ทั้งทางเข้าแล้วก็ทางออกก็ยังใช้ระบบ VMS เพิ่มความสะดวกให้กับลูกบ้านด้วย PassTag System ครับ ดูส่วนกลางไปนะครับน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าบ้านก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าฟังก์ชันจัดออกมาได้เนี่ยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์กันเลยทำให้สมาชิกภายในบ้านทุกคนเนี่ยจะมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะครับแล้วก็เราเห็นบรรยากาศรอบๆโครงการใช่ไหมครับที่มีความเป็นธรรมชาติมากทำให้ทุกครั้งที่เรากลับมาถึงโครงการถึงบ้านของเราจะรู้สึก homey หรือว่ารู้สึกอบอุ่นมากๆเลยแหละครับดูบ้านของที่นี่นะครับจะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับที่มีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน แล้วก็มีเพียงแค่ 194 ยูนิตเท่านั้นครับด้านหลังนี้เป็นหลังแรกนะครับมีชื่อว่าไลแลคครับ197 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็จะเป็น 1 ครัวไทย รวมถึง 1 living area ด้วยนะครับเราเห็นด้านนอกจุดแรกที่เห็นเลยก็จะเป็นโซนของลานจอดรถที่เป็นที่จอดรถในร่ม 2 คันด้วยกันครับ เข้ามาจุดแรกที่เจอกันนะครับจะเป็น foyer ตรงนี้นะครับจะวางเป็นตู้รองเท้า หรือว่าจะทำเป็นตู้โชว์เนี่ยก็ทำได้นะครับจุดที่ 2 ที่เราเจอกันก็จะเป็นโซนของ Open Plan ตรงนี้เลย ที่ทุกจุดเนี่ยเชื่อมต่อกันระหว่าง Living Area Dining Area แล้วก็ห้องครัวนั่นเองนะครับสามารถเดินออกไปสวนหลังบ้านก็ได้ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะร้อนไหมแดดจะแรงไหมเพราะว่าทางโครงการให้มาเป็นกระจกเขียวตัดแสงด้วยแหละครับซึ่งแน่นอนว่าข้างล่างเนี่ยที่ผมบอกไปว่าก็จะมีห้องครัวใช่ไหมครับห้องครัวตรงนี้โครงการก็ built in counter มาให้สวยๆแบบนี้เรียบร้อยแล้ว จะจัดวางตู้เย็นเครื่องครัวตามที่โครงการทำให้ก็ทำได้ Space เนี่ยเหลือเฟือเลยบริเวณนี้ยังมีจุดซักล้างที่จะวางเครื่องซักผ้าแล้วเครื่องอบผ้าก็ทำได้ แถมยังมีห้องเก็บของขนาดใหญ่ตรงนี้ด้วยแหละครับก่อนจะขึ้นไปชั้น2นะครับผมขอพูดถึงความพิเศษของบ้านหลังนี้หน่อยละกันนะครับเราจะมีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ที่อยู่หน้าบ้านครับซึ่งห้องนี้เองเนี่ยจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องของผู้สูงอายุเนี่ยก็ทำได้เลยนะครับเพราะว่ามีห้องน้ำที่อยู่ติดกันตรงนั้นด้วยแหละครับ ถึงชั้น 2 กันแล้วนะครับเราเห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็มีความโปร่งมากเลยนะครับแล้วก็ได้รับแสงธรรมชาติค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียวตั้งแต่บันไดทางเดินเมื่อสักครู่นี้ไล่ขึ้นมาเลยปุ๊บเนี่ยผมว่ากลางวันเนี่ยเราไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ เพราะว่าโครงการเนี่ยทำเป็นกระจกสูงเกือบถึงฝ้าเลยทีเดียวนะครับทำให้รับแสงธรรมชาติได้ทั้งวันเลย แล้วก็ตรงทางเดินมี 1 จุดที่ผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจหลายๆคนอาจจะคิดว่าจุดนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันตรง pocket ตรงนี้ให้มันกลายเป็นที่โชว์งานศิลปะ ใครที่ชอบ Bearbrick หรือว่าพวก art toy ต่างๆเนี่ยอาจจะตั้งโชว์ไว้ตั้งแต่พื้นจรดเพดานเนี่ยโหตู้โชว์นี้จะสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาถึงชั้น 2 จุดนี้เองนะเราอาจจะทำเป็น มุมของ dining เล็กๆ ตรงนี้เป็น pantry เล็กๆ ตรงนี้ก็ได้นะครับจุดนี้เองครับเราจะเชื่อมต่อไปยังห้องนอน 3 ห้องด้วยกัน ก็จะมีห้องนอนรอง 2 ห้องแล้วก็ master bedroom ครับ นี่แหละครับไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะครับ Master Bedroom ที่มีเพดานสูงเนี่ย4เมตรด้วยกันทำให้ห้องนี้ดูโปร่งมากๆเลยนะครับห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องแนวกว้างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมขอไล่เรียงเลยแล้วกันความพิเศษนี้มีหลายจุดมากเลย จุดแรกคือที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับที่เราจะวางเตียง king size 6 ฟุตแบบนี้สบายๆแล้วก็ยังมีพื้นที่รอบข้างจะวางโต๊ะหัวเตียงก็ได้แล้วก็ยังมี space เหลือเยอะๆเลยนะครับในการวางทีวีเนี่ยโอ้โหไซส์ใหญ่ๆได้สบายๆวางตู้โชว์ได้อีกด้วยนะครับส่วนฝั่งขวามือด้านหลังทุกคนตรงนี้นี่จะเป็นอีกหนึ่ง private balcony ครับ ไปดื่มกาแฟเป็นมุม Instagram เนี่ยผมว่าดีมาก แต่ถ้าเกิดเป็นผมอาจจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ทำเป็นคล้ายๆเป็น glass house อีกห้องหนึ่งเป็นพื้นที่ semi outdoor เพราะว่าถ้าเกิดอากาศร้อนเนาะเราก็ใช้แอร์จากห้องนี้นะครับเชื่อมต่อไปยัง semi outdoor หรือว่า balcony ด้านนอกนะครับเกือบลืมไปจุดหนึ่ง นี่คือ bay window ให้ feel เหมือนว่าบ้านอยู่ยุโรปอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ จุดนี้ผมว่าผมน่าจะได้ใช้บ่อย เช้าๆเนี่ยตื่นมามานั่งถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ก็ทำได้เลยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังห้อง walk-in closet นะครับ ซึ่ง walk-in closet ใหญ่มาก ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย อาจจะขอสักครึ่งหนึ่งแล้วกันเพราะผมเนี่ยเสื้อผ้าเยอะนะครับ แต่ว่าชั้น 2 เองนะครับยังมีอีก 2 ห้องด้วยกันเป็นห้องนอนรอง ซึ่งทั้ง 2 ห้องเนี่ยก็มีฟังก์ชันที่ผมว่าจัดได้สบายๆเลยเพราะว่ามีความใหญ่มากๆเลยนะครับ เรามาต่อกันที่บ้านอีกหนึ่งหลังที่มีชื่อว่า Aster เป็นบ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอย 184 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก แล้วก็มีห้องรับประทานอาหารพร้อมครัวไทย จอดรถในร่มได้ 2 คันครับ เข้ามาภายในก็จะพบกับความกว้างแล้วก็โปร่งแบบนี้เลยนะครับ ทุกพื้นที่ก็เชื่อมต่อกันให้ความรู้สึกกว้างขวาง มองเห็นมุมต่างๆ ของตัวบ้าน พร้อมด้วยโซน living room แล้วก็ dining room ที่แบ่งกันอย่างชัดเจน ด้านข้าง living room เนี่ยก็สามารถเปิดประตูออกไปได้แบบนี้ ซึ่งส่วนด้านข้างก็ให้มาใหญ่จริงๆครับ ห้องครัวโครงการก็ต่อเติม built-in counter มาให้เรียบร้อย แล้วก็มีพื้นที่ซักล้างจัดเตรียมไว้ให้ลูกบ้าน วางเครื่องซักผ้าหรือว่าเครื่องอบผ้าได้เลยครับ ชั้นหนึ่งยังมีห้องอเนกประสงค์มาให้ ในบ้านตัวอย่างหลังนี้จัดทำเป็นห้องนอนข้างล่าง พอเราวางเตียงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีพื้นที่ข้างๆเหลือเฟือเลยแหละครับ ตรงบันไดตรงนี้ก็ยังมีมุมเล็กๆไว้ให้นะครับ และที่ชั้น 2 ตรงโถงทางเดินหน้าห้องเนี่ยก็มีพื้นที่มากพอจะทำเป็นมุมอ่านหนังสือ หรือว่ามุมพักผ่อนก็ทำได้ครับ ห้อง Master Bedroom ก็ใหญ่สมกับชื่อ Master เลยแหละครับ วางเฟอร์นิเจอร์ครบครันแบบนี้ จะมีพื้นที่มากพอในการทำ Walk-in Closet ให้ลูกบ้านด้วย ห้องน้ำในตัวและหนึ่งจุดเด่นของบ้าน Aster ก็คือมี balcony ที่มีขนาดใหญ่พิเศษ จะวางชุดโต๊ะทำเป็นมุมสังสรรค์ มุมนั่งจิบกาแฟยามเช้า หรือว่ายามบ่ายผมว่าตรงนี้เหมาะมากๆ อีก 2 ห้องนอนจัดเต็มไม่แพ้กัน วางเตียงพร้อมเฟอร์นิเจอร์ก็ยังมีพื้นที่ที่เราจะวางโต๊ะทำงาน มุมอ่านหนังสือในห้องเพิ่มเติมเนี่ยก็ยังทำได้เลยแหละครับ และบ้านอีกหลังมีชื่อว่ามูเก้ก็มีแปลนบ้าน Open Space คล้ายๆกับไลแลกเลยแหละครับ แต่ว่าก็มีพื้นที่ที่ใหญ่มากขึ้น พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 205 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถ มีพื้นที่ข้างบ้านให้สามารถทำเป็นสวนได้เลยแหละครับ จุดเด่นของบ้านมูเก้ก็คือจะมี balcony แบบปิด ลูกบ้านจะทำพื้นที่ตรงนี้เป็นห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือ หรือว่าห้องของลูกๆ ก็ทำได้เลยนะครับ โดยห้อง Master Bedroom หลังนี้นะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยก็จะเป็นเพดานแบบจั่ว ซึ่งก็จะเป็นเพดานสูงเหมือนกัน แต่ว่าโครงการทำให้ดูทำเป็นฝ้าแบบเรียบครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจของโครงการสราญสิริครับก็คือบ้านทุกหลังมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ลูกบ้านเอาไว้แล้วด้วยแหละครับนี่แหละครับกับแบบบ้านแล้วก็ส่วนกลางของสราญสิริเวสเกตนะครับ ซึ่งจุดแข็งของเราที่นี่เองเนี่ยจะมีส่วนกลางตรง community ด้วยแหละครับ ซึ่งต้องบอกว่าใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นผมคงไม่ใช่คนเดียวที่จะพาทุกคนไปเดินดู ผมมีผู้ช่วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่นี้ขอยกให้กับคุณแพรวได้เลยครับ
ได้เลยค่ะพัดแพรวพร้อมเป็นผู้ช่วยคนสวยให้แน่นอน และตอนนี้นะคะก็คือบริเวณส่วนกลางของ Westgate Community ค่ะ ตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน 2 โครงการนะคะนั่นก็คืออนาสิริ Westgate และก็สราญสิริ Westgate ค่ะ ซึ่งในอนาคตก็จะมีโครงการเกิดใหม่เกิดขึ้นอีก 3 โครงการบนเนื้อที่กว่า 200 ไร่ ภายใต้แกนหลักอย่าง Sustainable ที่เน้นต้นไม้ภายในโครงการ สร้างความร่มรื่น ให้ร่มเงาไม้ใหญ่ตลอดแนว แต่งแต้มด้วยสีสันจากดอกไม้หลากหลายชนิดค่ะ รวมถึงใช้พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ พร้อมเลนปั่นจักรยานรอบโครงการเลย โดยตัวโครงการถูกครอบด้วยคอนเซปต์ The Seasonal Valley ชีวิตแต่ละฤดูกาลทั้ง Winter Rainy แล้วก็ Spring ค่ะ ซึ่งฝั่งทางออกซอยคลองบางไผ่ติดกับโครงการอนาสิริ จะอยู่ภายใต้คอนเซปต์ Spring ค่ะ เห็นได้จากการตกแต่งที่มีความเรียบง่าย อบอุ่นนะคะ ให้ความรู้สึกของฤดูกาลที่ผลิบานเติบโต ขับรถเข้ามาภายในก็จะพบกับแมลงปอ สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ รื่นเริง เหมาะแก่การเริ่มต้นค่ะ แต่ว่าการแต่งตัวของแพรวันนี้ไม่เหมาะกับคอนเซปต์ของอีกฝั่งเลยค่ะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวให้ผู้ช่วยสุดหล่อของเราอย่างคุณพัดไปต่อเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ได้เลยครับ ผมจัดให้จะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ทางเข้าออกซอยคลองถนนที่ติดกับสราญสิริเนี่ยตรงนั้นจะเป็นจุดของโซน winter ครับ การตกแต่งของ main gate จะคล้ายกับเทือกเขาเมืองหนาว ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ยุโรปเลยแหละครับ ขับรถเข้ามาภายในก็จะพบกับดอกแดนดีไลออนครับ เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง เพราะว่าดอกแดนดีไลออนเองเนี่ยจะเดินทางไปกับสายลม ไปพบกับฤดูกาลใหม่อย่าง rainy คอนเซปต์ของสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ของเรา ก็เขียวร่มรื่นสุดลูกหูลูกตาเลย มีทางเดินแล้วก็ลู่วิ่งให้พร้อม แล้วก็ยังมีเลนจักรยานสำหรับลูกบ้านที่มีลูกเล็ก ๆ เด็กๆเนี่ยก็มาไถจักรยานบริเวณนี้ได้ อีกหนึ่งจุดก็คือ pet park จุดที่ลูกบ้านพาน้องหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงออกมาปล่อยวิ่งเล่นบริเวณนี้ได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ ร่มรื่นแล้วก็ส่วนกลางที่ครบครันมากจริง ๆ เพราะ Westgate Community เขาออกแบบมาให้ลูกบ้านได้ใช้ชีวิตที่เชื่อมต่อกับธรรมชาติอย่างสมดุลแล้วก็มีคุณภาพ รวมถึงปลอดภัยเพื่อการอยู่อาศัยที่ยั่งยืนครับ เดินมาสักพักหนึ่งนะครับ เราจะเห็นกับสระบัวขนาดใหญ่ตรงนี้เลยนะครับที่ก็อยู่ติดกับสวนเลยแหละ ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดต้นไม้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับบรรยากาศตรงนี้ผมว่าจะร่มรื่นมากกว่านี้อีกนะครับขนาดตรงนี้ก็บรรยากาศดีแล้วแหละครับในตอนเย็นเนี่ยลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเกิดเรามานั่งสูดอากาศพาลูกมาวิ่งเล่นแถวนี้ผมว่าเป็น moment ที่ดีมากๆเลยแหละครับ เดินมาเยอะขนาดนี้สวนใหญ่มากขอนั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับก็ขอส่งหน้าที่นี้การพาทัวร์ต่อให้กับคุณแพรวเชิญเลยครับ
แหมเห็นบรรยากาศดีๆหน่อยเนี่ยแอบอู้เลยใช่ไหมล่ะคะพัดบรรยากาศดีจริงๆค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแพรจัดการต่อให้เอง เพราะว่าที่ส่วนกลางของแสนสิรินะคะเขายังมีแสนสิริ Backyard คือในแต่ละโครงการเนี่ยเขามีให้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าในส่วนกลางของ community ก็มีให้อีกค่ะ แอบกระซิบหน่อยนะคะว่าในอนาคตเขาก็จะปลูกผลไม้กินได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่พืชผักสวนครัวเท่านั้นนะคะ ลูกบ้านใน community เนี่ยสามารถไปเก็บได้ตลอดเลยละค่ะ เป็นไงบ้างคะ ร่มรื่นแล้วก็ส่วนกลางครบครัน สุดๆ ก็เพราะว่า Westgate Community เขาออกแบบมาให้ลูกบ้านได้ใช้ชีวิตที่เชื่อมต่อกับธรรมชาติอย่างสมดุล มีคุณภาพ แล้วก็ปลอดภัยเพื่อการอยู่อาศัยที่ยั่งยืนค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความพิเศษของโครงการสราญสิริเวสเกตครับผมอยากให้คุณรีบเข้ามาดูกันเลยนะครับว่าโครงการของเรามียูนิตน้อยมากจริงเลยนะครับส่วนใน EP หน้าผมจะพาไปชมโครงการไหนอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอใช้เวลาดื่มด่ำกับธรรมชาติตรงนี้ก่อนนะครับ